ได้
ไม่รู้ นี้เพราะว่ามันมีสี่คน มันมีสี่คนไปทีละสองแล้วกัน
อ่า
ผมขอก่อนนะ
มามาพี่โอเข้าไป
ไปลูก
อ่ะเสือ เสือไม่ไปก่อนเหรอ
ไปทีละสองคน
อ๋อ
นี้กลางทะเลนะน้ำเค็ม เมื่อกี้ไม่กลัวเพราะว่าเราเคยผ่านจุด
เอาลอยๆเลย
เหยียบหัว
ครับสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับงวดนี้นะครับจะเป็นการบิน ผมก็ไม่รู้จักคือการมาบินบินแบบไหนพี่น้องเลยนะครับค่อยตามกันต่อไปครับ
โอ้บอกว่าเต็มที่
ป้าบอกว่าพายูทูบเบอร์มานะคะ
เราพร้อมบินแล้วนะครับ หลังจากที่เราจมน้ำมาสองสามรอบนะครับ หลังจากที่จมน้ำมาสองสามรอบแล้วจะขอขอขอเหินขอเหินขอ บอญ่า
นี่นะคะมีใครบ้างลง
ลงได้สองคนบอก นั่งได้กี่คนอ่ะ
ป้าป้าขับแป๊บนึงก่อนเดี๋ยว
โอเคได้ค่ะ
คุณนาทีขับนะซิ่งแน่เลย
เอาเจ้าไปนั่ง
แอดไทยก็ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจังรอบสอง
เออเออเออในการในการ
ได้รอบละสองคนนะบิน บอสนาทีจะไปนู่นนะคะนั่น เอานั่งอย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อนั่งอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้บอสนั่งอย่างนั้นเลยเหรอ บอสจะลงไปถ่ายคลิป
สุดยอดอะสุดยอดอะ
ถ้าบินไม่ตกยายจะนั่งมั่งเด้อ
โอ้สองคนเหรอ
ใช่
ตอนที่บินได้อะ
นั่งได้ทีละสองนะคะ
ไปไหนกันไปไหนกัน ไปบินบินบิน ไปบินไปบิน เอาบินสองคนเพราะมันมีสอง
นั่งได้สี่
ลองดีนะน้อง
ต้องสองถ้าจะบินต้องสอง ใช่น้ำหนักไม่เยอะ
ว้าย โอ้
จะบินแล้ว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 
ข้างหลัง ไปแล้ว
ว้าวบินแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้ โหบินแล้ว
อันนี้น่าเล่นเนาะ
เออยายก็เล่นได้นะนี้น่ะ
เล่นดินเอานี่ไหม
เออยายก็เล่นได้นะถ้านั่งแบบนี้เนาะ โอ้ ถ้ามันไม่กระแทกเนาะมันไม่กระแทกนี่อันนี้มันบินนะคะ เสือพาไปจะลงครั้งแรกด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
มีการบินถ้าเป็นพัทยาจะเป็นร่ม
นี่เสือพาไปจะลงครั้งแรกด้วยนะคะ เอฟ ซี คิดดีแล้วบอกเสือพาไป
อันนี้เห็นภาพแล้วรู้สึกยังไงเมื่อกี้เนี้ยเขาบินแล้วนะ
โอ้ คือในความรู้สึกอันนั้นโอ้กับนุก็สูสีเนาะแต่นี่เสือกับไทยบ้านนอกนี่มันลดหลั่นกันแท้นะยันน้ำหนักมันบ่ balance กันนะ คือมันลอยแล้วผมย่าอย่างเดียวยันมันปีนนะ หมุนกลับคืนนะเออก็ต้องลองเบิ่งครับอืมเอาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับมดโอมมซับศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกครับพี่น้องกาแฟทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เด้อพี่น้องเด้อ ลุงพันธุ์คู่ต่อไปป่ะ เออคู่ต่อไป
คู่กับเสือพาไป
กับพี่เสือนะครับเออกับเสือพาไป
ใช่ค่ะเสือพาไปก็ยังไม่เคยลงนะคะก็จะลงตอนนี้แหละนะคะ นี่นะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะคะจะบินกลับมาแล้วนะคะ
มาแล้ว รับบ่หรือว่าไง นอนแล้ว รับบ่
บินแล้วนะคะ เอฟ ซี นู่นบินแล้วนะคะ โอ้ เดี๋ยวยายจะไปนั่งด้วยนะเดี๋ยววู้ โอ้ โอ้แบบบินดีนะนอน โอ้ โอ้แบบบินดีไม่กระแทกเนาะ โอ้แบบบินน่าสนุก แบบบินน่าสนุกนะ บินแล้วนะคะ เอฟ ซี บินแล้วบินแล้วบ่าวนู่นนะคะ